สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการปลดทุกข์เพิ่มสุขนะคะกับหมอฝนค่ะ
น้องสีมาค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะสำหรับเช้าวัน อังคาร
อังคาร
ที่สี่กันยาอุ้ยวันนี้วันอังคารเหรอคะ
มี ประชุมครม
เหมือนประชุมกันไปเลยนะเมื่อวานนี้นะ
เขาประชุมกันทุกวันเขามีประชุมพิเศษนะคะ
เออประชุมนัดพิเศษ
เกี่ยวกับ ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการช่วยน้ำท่วม
เออหมอก็งงเลยตกลงเอ๊ะตกลงว่าวันนี้วันอะไรกันแน่เนี่ย
อืม วันนี้วันอังคาร
เพราะโดยปกติแล้วเนี่ย <laughs> เขาจะมีการประชุมทุกวันอังคาร
ค่ะ
เออจริงๆแล้วเออประชุมกันวันจันทร์ก็จะดีนะ
ทำไมฮะ
พูดตามตรง เอ้าประชุมวันจันทร์งานมันก็เดินหน้าสั่งการกันไปวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์ไง อืมแต่ถ้าเกิดประชุมวันอังคารก็จะเป็นพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์แล้ว
ค่ะ อ่า
มีเวลาให้ทำงานสามวัน
อืม
<coughs> ท่านผู้ชม มันก็ชักช้าว่าง่ายคือชักช้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นรัฐบาล ประชาธิปไตยแล้วนะท่านผู้ชมเขาบอกว่ามันไม่มีหยุดเสาร์อาทิตย์หรอกคุณหมอ
ค่ะ
อืมเห็นทางท่านนายกยังออกมาเผยเลยนี่บอกว่าข้าราชการจะเข้ามาหานายกเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ค่ะ
เออขอแค่แจ้งมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมไม่จำเป็นจะต้องมาเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นแต่ราชการบอกว่า
อ่า
ก็ฉันทำงานจันทร์ถึงศุกร์
ก็อยากจะทำงาน ก็อยากจะทำงานแค่นี้
เออก็ถ้าอยากจะทำงานจันทร์ถึงศุกร์อะทำยังไง
ก็ทำยังไงก็ต้องหาเวลา
อุ้ย ราชการก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะ
คุณ เขาไม่ปรับเปลี่ยนหรอก
นะ
เขาจะให้ปรับออกอย่างเดียวคนที่ทำงานไม่ตามใจเขาอะไรเงี้ย
เออ
นายกขยันเกินก็ปรับออก เอาคนอื่นที่แบบขี้เกียจขี้เกียจมาหน่อยเดี๋ยวงานฉันเยอะ
ก็ดูตัวอย่างในธนาคารแห่งประเทศไทยนัดประชุมกันก็ยังไม่มาเลย
ตัวแทน
เออ
บอร์ด
เออประหลาดไหมหรือว่าเป็นเอ่อผู้ว่ารองผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยหรือตัวผู้ว่าเองก็ไม่เห็นจะมาเลยประชุมไอ้อะไรแรงงานสี่ร้อยบาทอ่ะ
เรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจก็ปล่อยไปนะ
อืมปล่อยไปได้ยังไงล่ะ
อ้าวไม่เห็นหรอ ไม่งั้นเขาลดดอกเบี้ยไปนานแล้วขนาดเฟดยังลดเลย
อืม
เป็นตัวของตัวเองสูง ในขณะที่ก็บอกว่าดูต่างประเทศสิ พอหันไปดูต่างประเทศ เอาเขาลดแม่งกูไม่ลด
เป็นตัวของตัวเองสูงอันนี้ใช้ได้กับเด็กๆนะ
ค่ะ แสดงว่าคุณหมอกำลังจะบอกว่าผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนปัจจุบันนี่เด็กๆใช่ไหมคะ
เออ เอาแต่ใจ
อืม
เอาแต่ใจคุณไม่เห็นด้วยคุณก็ออกมาสิว่าคุณไม่เห็นด้วยเอ่อออกมาแสดงความคิดเห็นว่าไม่เห็นด้วยยังไงก็ไม่เห็นด้วยนั่งยันนอนยันเอ่อยืนยันเอ่อตะแคงยันไม่เห็นด้วย
ค่ะ ออก ก็ออกมาแล้วไง
เป็นตัวบ่งบอกไงว่าไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะเออแต่ท่านนี้ท่านนั้นก็ต้องรับมติส่วนใหญ่
เออ เออ แต่ออกมาทำงาน ออกมาประชุม
เอองานการเขานัดประชุมมาทำตัวเป็นเด็กไปได้
อืม
แต่ละคนก็แก่หัวงอกกันหมดแล้ว
ค่ะ
อืมแต่ทำตัวแบบนะ ไม่พอใจก็เลยไม่มา
อืม
อืม
ไม่ต่างหรอกพรรคประชาชนน่ะ
นะเออ
เนี่ยแหละเขาถึงได้เอาเป็นแบบอย่างหรือเปล่า
อืม หรือจริงๆแล้วเนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยอาจจะเลียนแบบมาจากพรรคประชาชนก็ได้
เหรอคะ
เออ
คุณเป็นผู้ใหญ่
ดื้อแพ่งเขาเรียกว่าดื้อแพ่ง
คุณเป็นผู้ใหญ่ที่เลียนแบบเด็กก็ควรจะพิจารณาตัวเองสักหน่อยอะ
อืม
มีที่ไหนอะ
ที่ตอนสมัยอะไรลุงตู่ไม่อยากกระดื้อแพ่งแบบนี้
ค่ะ
ก็เขาเป็นคนแต่งตั้งอะเนาะเออ
แหมทำเป็นเกรงใจคนแต่งตั้ง
เออ เออ
แต่ไม่เกรงใจประชาชนที่เสียภาษีเป็นเงินเดือนให้คุณน่ะเดือนละเท่าไหร่
เออ ควรจะ ไล่ผู้ว่าออกได้หรือยังท่านผู้ชม
นั่นน่ะสิ
เออผู้ว่าไม่ต้องลาออกละถูกไล่ออกดีเหมาะเหมาะสมสุดแล้วนะหลายเรื่องแล้วนะตั้งแต่เรื่องไอ้เงินดิจิตอลวอลเล็ตตั้งแต่ ลดนโยบายยันมาถึงขึ้นค่าแรง
อืม
ท่านเลยไม่มาเลยอ่ะ
ค่ะ
ท่านค้านทุกอย่างเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออถ้าสมมุติว่าคนเราเนี่ยนะ ถ้าจะเอาให้ดูดีหน่อยไม่ให้เขาด่าเราเช้าด่าเย็นอย่างนี้นะ
อืม
เออแล้วก็นอนหลับฝันดีอะนะ
ค่ะ
อย่างน้อยมันก็ต้องมีสักเรื่องแหละเออที่เราเห็นด้วยเห็นดีเห็นงามด้วย
อืม
อย่างเช่น วันก่อนที่ปลัดออกมาพูดน่ะ
ค่ะ
บอกว่าอะไร ก็รอเงินดิจิตอลวอลเล็ตว่าผลจะ จี ดี พี จะขึ้นหรือไม่เพราะการที่มีเงินดิจิตอลวอลเล็ตออกมาจะทำให้เงินมันเฟ้อมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีอ้าวแล้วธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ลดดอกเบี้ย
ไม่ลด ให้คนอื่นก็ทำไป
เออไม่ทำงานอ่ะ อันนี้ก็เรียกว่าถ่วง ถ่วงนะท่านผู้ชมใช้คำว่าถ่วง เออ
ถ่วงความเจริญนะอย่าเรียกว่าอันนี้เลย
เออ
ถ่วงถ่วงอย่างเดียวไม่ได้ต้องพูดให้มันจบจบนะ
ไอเรื่อง ไอเรื่องค่าแรงนะก็พูดตามตรงท่านผู้ชม หมอเห็นด้วย กับการที่ยังไม่ขึ้นค่าแรงนะปัจจุบัน
ค่ะ
เพราะว่าเศรษฐกิจเอ่ยอะไรที่มันไม่ดี ไหนจะเอ่ออุทกภัย วาตภัยอะไรต่างๆนานาภัยพิบัติต่างๆที่เจอ มันทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยก็แย่ย่ำแย่ไปพอๆกันส่งออกก็ตอนนี้ก็แย่เพราะว่าค่าบาทแข็งตัว ถามจริงค่าบาทแข็งตัวนี้หน้าที่ใคร
ธนาคารแห่งประเทศไทยไหม
ใช่ไง
เรื่องอย่างเงี้ยไม่สำนึก
ไม่ใช่หน้าที่ของคลังนะ
เรื่องอย่างนี้ไม่สำนึกค่ะไม่
หน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะ
คิดไม่ออกค่ะ
เออ หายหัวไปไหนอ่ะ หายหัวไปไหนกันหมดอ่ะ เขาบอกธนาคารแห่งประเทศไทยต้องทำหน้าที่ในการ balance เงิน
เหรอ โถ ไม่เคยทำอะไรดีเลยมึงอะลองคิดดูดี
ตั้งแต่ตั้งแต่รัฐบาลคุณเศรษฐาขึ้นมา
ๆค่ะ
มันชัดเจนอยู่แล้วอะว่า
ไม่เอาใครเลย
ไม่เอาเขา ธนาคารแห่งไทยคือไม่เอาพรรคเพื่อไทย
ค่ะ ทำ
นโยบายพรรคเพื่อไทยมาอะไรกูตีกลับหมด
ทำงานแบบนี้นี่มันไม่ได้เห็นแก่ประชาชนนะ มันเป็น คนเลวที่เห็นแก่ตัวไหม
คนก็ยิ่งมองคุณในแง่ลบเข้าไปใหญ่ เขาบอกว่าไม่รู้สึก คอนกรีตหนาสิบเซน
อืม ทำไมไม่ไล่ออกสักทีนะ
มันไล่ไม่ได้ไงถ้าไล่ได้หมอเชื่อว่าเขาอยากคงอยากจะไล่ทุกทุกเมื่อนะอ่าเช้ายันเย็นทุกลมหายใจที่เข้าออกคงอยากจะไล่แย่แล้วอ่ะ แต่มันต้องมีเหตุอะไรที่ไล่ไม่ได้นะท่านผู้ชม
อืม
นะคะซึ่งก็โอ้โหพอเห็นข่าวแล้วก็แบบปี๊ดขึ้นมา อืมเขาจะไม่ทำงานกันเลยใช่ไหม ฮะ ฮะ มีเงินมีทองเดือนละเป็นล้านอย่างนี้เนี่ยจะไม่ทำงานเลยใช่ไหม หรือแค่เข้าไปรับเซ็นรายงานเฉยๆแค่นั้นเหรอ
อืม
เว้ย
วันทั้งวันทำอะไรอยู่
อืม อืม ใช่วันทั้งวันทำอะไรอยู่ นะอ่ะท่านผู้ชมเช้ามาก็มาพร้อมกับการบ่น กับเอ่อเงินบาทที่แข็งตัว
ค่ะ
นะท่านผู้ชมนะ
<coughs>
เห็นบอกว่าเมื่อวานนี้ค่าเงินบาทนะแข็งค่า ผิดปกติเลย
อืม
สามจุดสามสิบสองจุดแปดเจ็ด
อืม
อืม นะ เราก็ อืม ท่านผู้ชม คิดไปคิดมา มันถามว่ามันดีไหมมันดีมันดีกับช่องเรานะพูดตามตรง
อืม
เพราะเราจ่ายสัญญาณไทยคมเนี่ยจ่ายเป็นดอลลาร์ท่านผู้ชม
อ่า
จ่ายเป็นดอลลาร์จนตอนนี้อยากจะบอกคุณป้าคุณป้าไปซื้อเก็บไว้เถอะดอลลาร์เนี่ยเอาไว้ไปจ่ายค่าเงินค่าบาทเงินบาทเขา
อืม
อืมเพราะอย่างน้อยเนี่ยทุกหนึ่งดอลลาร์ เรา save ไปได้ นะหนึ่งหนึ่งบาท
อืม
จ่ายเดือนหนึ่งตั้งกี่พันดอลลาร์ อืม
<coughs>
นะจ่ายเดือนหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมก็อยู่ประมาณ หมื่นน่ะ
อืม
ประมาณหมื่นดอลลาร์ หมื่นดอลลาร์ อืมหมื่นหรือหมื่นกว่าบาทเอ้ยหมื่นกว่าดอลลาร์นะท่านผู้ชมนะ อืมก็ save ไปได้ตั้งหมื่นห้าเลยนะ อ่ะถ้าสมมติตามหมอจะไม่ได้ว่าค่าเช่าสัญญาณไทยคมนี่เท่าไหร่ประมาณหมื่นห้าพันดอล
ค่ะ
อืม หมื่นห้าพันดอลท่านผู้ชมถ้าทุกหนึ่งดอลหมอ save ไปได้หนึ่งบาทหมอก็ save ตังค์ไปได้หมื่นห้าพันบาท
อืม
เนี่ยบอกคุณป้าเลยคุณป้าไปซื้อเก็บไว้เหอะเนี่ยซื้อเก็บไว้เลย ในอนาคตใช้คำว่าในอนาคต เวลาค่าเงินบาทมันขึ้นสูงกว่านี้อย่างเช่นขึ้นไปสามสิบหกบาทเหมือนตอนสมัยลุงตู่อยู่
ค่ะ
ท่านผู้ชม หมอจะประหยัดไปได้ถึง สามบาท สามบาทสิบห้าสามสี่สิบห้าสี่หมื่นห้านะ
อืม เยอะนะเยอะนะ
ว่าไป เออเยอะนะ ได้ได้เงินเดือนหลายคนเลย เอออย่างเนี้ยยังบอกคุณป้าอยู่คุณป้าไปซื้อเก็บซื้อเก็บซื้อเก็บ นะ เออก็เป็น เนี่ยเนี่ยเป็นแนวคิดที่ดีแต่ปัญหาคือตังค์ไม่มีท่านผู้ชม <laughs> ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีอยากจะซื้อเก็บแต่ตังค์ไม่มีทำยังไง
<coughs>
ก็ต้องคาดหวังให้ทุกๆท่านช่วยช่วยสนับสนุนสินค้าจาเป่าแหละท่านผู้ชม อืม ก็หวังว่าหวังว่าท่านจะสนับสนุนกันเข้ามาเยอะๆนะคะอ่ะเดี๋ยวชวนท่านทุกท่านไปเรื่องอื่นกันมากเกินไปนะท่านผู้ชม
อืม
อุตุนิยมวิทยาของเรา
จริงๆมีระหว่างคุณหมอพูดนี่พยายามเก็บข้อมูลอยู่นะคะเนี่ยว่ามีสถานการณ์ที่ไหนบ้างนะคะที่เมื่อวานนี้เกิดน้ำท่วมนะคะเพราะว่าหลายพื้นที่เลยเนี่ยโอ้โหมีน้ำมาตอนกลางคืนกันด้วยนะคะ
เห็นบอกว่าแม่น้ำปิงรอบนี้หนักเลย
<coughs> ค่ะ หนักเลยนะคะ
หนักเลยเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ
นะน้ำเพิ่มระดับบางพื้นที่น้ำท่วม
<coughs>
อืม
ใช่ค่ะหลายพื้นที่
แล้วเขาบอกรอรับน้ำป่ากันเลยนะจ๊ะ
ค่ะก็มีสถานการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชมสถานการณ์ที่เชียงใหม่เขาก็มีการเฝ้าระวังระดับของแม่น้ำปิงนะคะโดยพี่น้องประชาชนที่เชียงใหม่เนี่ยก็พากันติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดหลังจากที่ระดับของน้ำในแม่น้ำปิงที่ไหลผ่านตัวเมืองเชียงใหม่เพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆก็มีมวลน้ำสีแดงขุ่นจากตะกอนดินค่ะไหลมาพร้อมกันกับเศษไม้เศษขยะแล้วก็มีเรือท้องแบนที่ถูกกระแสน้ำเนี่ยพัดมาด้วยส่วนบริเวณสวนสาธารณะหน้าคริสตจักรที่หนึ่งเชียงใหม่จุดนั้นเนี่ยเขาบอกว่าน้ำเริ่มล้นตลิ่งแล้วก็ท่วมเก้าอี้พักผ่อนแล้วนะคะในช่วงบ่ายที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ ปริมาณของน้ำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นจากการที่ฝนตกหนักในพื้นที่ทางตอนเหนือของจังหวัดมีฝนตกหนักตั้งแต่ช่วงคืนก่อนหน้าโดยเฉพาะน้ำป่าที่หลากท่วมอำเภอแม่ริมไหลลงสู่แม่น้ำปิงรวมถึงน้ำป่าจากลำธารน้ำธรรมชาติหลากหลายสายนะคะจากอำเภอเชียงดาวด้วยศูนย์อุทกวิทยาชลประทานของภาคเหนือตอนบนกรมชลประทานก็รายงานระดับน้ำในแม่น้ำปิงตั้งแต่เวลาบ่ายโมงที่จุดวัดน้ำระดับน้ำ พี หนึ่ง เชิงสะพานนวรัตน์อำเภอเมืองเชียงใหม่จาก สองจุดสาม เมตรเนี่ยเพิ่มขึ้นชั่วโมงละประมาณ แปด เซนติเมตรจนกระทั่งเมื่อวานนี้เนี่ยช่วง หกโมงเย็นนะคะเพิ่มขึ้นเป็น สองจุดหกเจ็ด เมตรจากระดับตลิ่งที่ สามจุดเจ็ด ค่ะ ด้านของคุณเกื้อกูลผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่ยืนยันนะคะว่าระดับน้ำปิงที่ไหลผ่านเมืองเชียงใหม่เนี่ยยังไม่วิกฤตแล้วก็ยังสามารถทำการระบายน้ำได้โดยชลประทานเนี่ยได้มีการเปิดประตูระบายน้ำท่าวังตาลอำเภอเมืองเชียงใหม่จำนวนสี่บานเพื่อที่จะเป็นการระบายน้ำออกจากตัวเมืองเชียงใหม่นะคะประตูระบายน้ำดอยน้อยแล้วก็ในส่วนของ อำเภอเมืองเนี่ยเขาบอกว่าจุดอำเภอขออภัยค่ะอำเภอดอยหล่อนะคะเขาเปิดไปถึงเจ็ดบานแล้วก็มีประตูระบายน้ำแม่สอยอำเภอจอมทองอีกห้าบานเร่งในการระบายน้ำลงสู่ทะเลสาบดอยเต่าไปยังเขื่อนภูมิพลเพื่อที่จะพร่องน้ำแล้วก็รองรับมวลน้ำที่มาจากต้นน้ำและแม่น้ำสาขาต่างๆที่ลงมาในแม่น้ำปิงด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยเขาบอกว่าระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นเนี่ยแม้จะยังมีห่างจากจุดวิกฤตอีกมากแต่สถานการณ์ของน้ำป่าท่วมในพื้นที่ทางตอนเหนือของจังหวัดและระดับน้ำของแม่น้ำปิงที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้พี่น้องประชาชนในเมืองเชียงใหม่มีความกังวลใจกลัวว่าน้ำจากทางเหนือเนี่ยจะมาเร็วแบบไม่ทันตั้งตัวหลายคนก็ออกมาติดตามสถานการณ์ที่จุดวัดระดับน้ำ พี หนึ่ง เชิงสะพานนวรัตน์ เมื่อวานนี้นะคะเขาบอกว่าระดับน้ำที่สถานีตรวจวัดน้ำ พี ยี่สิบ ที่อำเภอเชียงดาวเพิ่มเป็น สามจุดหนึ่งห้า เมตรจากระดับตลิ่ง สองจุดห้า โดยมวลน้ำเนี่ยผ่านฝายแม่แตงแล้วก็ไหลผ่านอำเภอแม่ริมก่อนจะเข้าถึงอำเภอเมืองเชียงใหม่ใช้เวลาประมาณ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงค่ะแต่มวลน้ำเนี่ยก็จะถูกระบายลงลำน้ำสาขาคาดว่าจะไม่ถึงตัวเมืองเชียงใหม่นะคะเมื่อวานนี้ที่ระบุเอาไว้เขาบอกว่าถ้ามีฝนตกเนี่ยอาจจะถึงก็ได้นะคะอย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชมก็มีที่แม่ริมมีฝนตกลงมาเขาบอกว่าหลังจากที่ฝนตกบนอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพดอยปุยอย่างหนักน้ำก็ไหลลงสู่ลำห้วยแม่สาจำนวนมากแล้วก็รุนแรงมากบางปางช้างแม่สาเนี่ยเขาบอกว่า จุดนั้นมีน้ำไหลผ่านมีช้างเลี้ยงราวๆกว่าหกสิบเชือกนะคะต้องนำช้างไปอยู่ที่สูงแล้วก็ปิดปางช้างทันทีน้ำที่ไหลท่วมเข้าท่วมไปหลายหมู่บ้านค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องช่วยกันอพยพผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการและก็ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนออกจากพื้นที่นะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยมีเป็นคลิปวิดีโอด้วยนะคะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูว่า เมื่อช่วงบ่ายช่วงเย็นเนี่ยเขาบอกว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นถ้าหากว่าไม่มีฝนตกลงมาใช่ไหมคะแต่ก็ปรากฏว่าอันนี้เป็นคลิปนะคะต้องขอบคุณในส่วนของเจ้าของคลิปวิดีโอด้วยนะคะคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้โอ้โหเห็นไหมขับรถเราคิดว่ารถสะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ยดูน้ำจากหน้ารถเนี่ยสาดซัดขึ้นมาแบบนี้คุณผู้ชม adventure มากเลยนะคะ
ค่ะนะก็เรียกว่า
เออ
<laughs> เขาก็บอก
อันนี้เวียงป่าเป้าฮะเนี่ย
ถ้าเป็นรถสีมาน่าจะจม
เออ จมไปแล้วค่ะนะคะ
<laughs> เออ
มี มีน้ำไหลมากลางคืนด้วยนะคะมีสถานการณ์เขาบอกว่าอยู่ถนนเส้นเชียงใหม่เชียงรายโอ้โหเรียกว่าผ่านไม่ได้เลยนะคะคุณผู้ชมน้ำท่วมแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจุดนี้หรือเปล่าที่เหมือนกับเมื่อคืนนี้มีเหตุมันมีอยู่จุดหนึ่งนะคะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องไปส่งคนเนี่ยลงไปช่วยกันเพราะโดนน้ำพัดน้ำซัดกันเนี่ยนะคะ
อืม ว่าง่ายๆคือคุณตันจะต้องอ่าเช่าแบ็คโฮนะคะมาขุดลอกอ่าอะไรโคลนที่เชียงใหม่นะ
เออ เชียงใหม่ด้วยเหรอฮะ เชียงรายเสร็จแล้วเชียงเชียงใหม่เลยไงฮะ
ถูกไหม เออ เชียง ใช่ไม่ไม่ต้องรอเชียงรายเสร็จหรอกนะอีกนานนะเออและเชียงรายเองก็ต้องระมัดระวังน้ำมาใหม่อีกอะ
ค่ะ น้ำมาใหม่ไม่รู้จะดีหรือไม่ดีมาช่วย
ทำยังไงอะน้ำมาใหม่ทำไง
ฮะ
ตอนนี้เนี่ยบางที่บางบางบ้านนะก็โพสต์มานะสิมา
ว่าอย่างไรคะ
ดินโคลนเนี่ย ชั้นหนึ่งเนี่ยเต็มแล้วนะคะ
อืม
อยากจะต่อชั้นสองไหมคะ
วาย
อ้าวบางคนบอกว่าไม่ต้องขุดแล้วแบบเนี้ยโคลนอ่ะ
ค่ะ
ปล่อยแห้งเลย
ปล่อยแห้งเลย
แล้วก็ต่อเติมขึ้นชั้นสามเลย
อ่า
เอาให้ปล่อยชั้นล่างชั้นหนึ่งเนี่ยมันเป็นชั้นใต้ดินไปเออนะ
ค่ะ
ตามนั้นเลยนะในขณะเดียวกันท่านผู้ชมเห็นบอกว่าอีกหลายพื้นที่นะ
อืม
ที่มีน้ำระดับน้ำล้นตลิ่งเลยนะท่านผู้ชม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นลำปางพะเยา
ค่ะ
สกลนครอุดรธานีเชียงใหม่
อืม ค่ะ
นครพนมนะท่านผู้ชมพะเยาเมื่อกี้พูดไปแล้วนะ
ค่ะ
อ่า อุบล นะคะพิษณุโลก
อืม
อ่านะท่านผู้ชม เอ่อพวกนี้เนี่ยในจังในจังหวัดพวกนี้เนี่ยท่านผู้ชม มุกดาหารอ่ะมีมุกดาหารมุกดาหารเพิ่มอีกหนึ่งที่
มุกดาหาร
น้ำล้นตลิ่งแล้วนะมาดูการพื้นที่ลำปาง
อืม
เห็นบอกพื้นที่ลำปางก็น้ำท่วม
ค่ะ
นะก็น้ำท่วมไปไม่น้อยกว่ากันแหละท่านผู้ชมอืมเนี่ยดูจากภาพข่าวนะท่านผู้ชมนะ อ่าโอ้โหดูปริมาณน้ำอืมอันนี้เปิดคลิปเขาเลยได้ไหม
ค่ะอืม แต่แต่มันจะจะแปดโมงจะหมดเวลานะคะ
อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปิดไปเลย
อ่ะ
เจ้าเนาะมีคนติดอยู่ฝั่งปุ้นนะเจ้าเนาะคาดว่าแหมบ่เมินน้ำจะท่วมที่หั่นเนาะบัดเดียวนี่นะเขาจะต้องเจอคนฝั่งปุ้นออกมาเนาะนาทีระทึกใจเลยนะเจ้าเอาใจช่วยกันนะเจ้าเนาะพอเนาะเปิดกำลังจะข้ามมานะเจ้าเอาใจช่วยกันนะเจ้ารุ่นรุ่นนะเจ้าแนนกับรุ่นอยู่ที่นี่นะเจ้าเนาะก้อยๆมาเนอะสู้ๆนะเจ้า ปีก้อยๆกลับมา รุ่นขนาดนักเจ้าปีจะถึงละสู้ๆปีเห็นน้อยเดียว โอเคถึงแล้วเจ้าปีอันนี้ก็คือน้ำปลามาแห้งขนาดนั่งเนาะแนนมาถึงตรงนี้นะเจ้าที่หอพักมีคนติดอยู่เนาะที่สำคัญเรื่องเครื่องนะเจ้าของลุงอันนี้เขาต้องฝากปีปีเจอกันนะเจ้าเอาของไปให้ฝั่งตะพูด เขาใจช่วยกันกี้นะก็ ปีรอกำเด้อเดี๋ยวแนนส่งไปเถอะมีอยู่กี่คนปี มีกี่คน มาได้ยินสิบห้ามีสิบห้าเดี๋ยวแนนเอาไปเพื่อเพื่อเด้อเอาไปสักสาวสามสี่เพื่อไว้กินพอความเจียวความแห้งของน้ำนะเจ้าคนข้ามมามาได้แน่นอนได้เวลาแล้วเจ้าเนี่ยเป็นดึงไปละ ก่อยๆไปอันนี้แนนส่งน้ำสีไปเพื่อผีฟังหนอ แนนช่วยอย่างได้มานั่งนะเจ้าแต่ถ้าช่วยอย่างได้แนนจะมานิ่งเฉยนะแนนจะช่วยนะพี่ดึงเอาไปแบ่งกันนะเจ้าเก็บกันเพื่อพอเลยนะถ้าบอกพอเดี๋ยวแนนเอาเพื่อแหนมค่อยๆ นี่ก็ของกินมากมายเลยนะเจ้าช่วยกันคนละไม้คนละมือนะเจ้าหน่ะเดี๋ยวไปจะดึงไปแล้วนะเจ้า ก้อยๆ
นี่ไงท่านผู้ชมหมอถึงบอกไงว่าของกินข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยสำคัญ
อืม
นะรวมทั้งอุปกรณ์ก็คงต้องเป็นหลังน้ำนะหลังน้ำป่าไหลหลากแบบนี้เมื่อสักครู่นี่คือน้ำป่าไหลหลากนะแรงขนาดนี้นะท่านผู้ชมซึ่งก็ไม่ได้เกิดกันที่พื้นที่ลำปางเท่านั้นเห็นบอกว่าเลยก็น้ำป่าทะลักท่วมบ้านชัยภูมินะก็พนังกั้นน้ำแตกนะ
อืม
เชียงรายก็ยังมีน้ำป่าหลากอยู่เนี่ยท่านผู้ชม ตอนนี้มรสุมเกิดแล้วเกิดอีกได้ดังนั้นเนี่ยเรามาระวังกันนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกภาคส่วนนะท่านผู้ชมนะถ้าตรงไหนเราสามารถช่วยเหลือได้เราก็จะทำการช่วยเหลือนะท่านผู้ชมอ่ะนะคะก็ไปพักชมสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าอุ๊ยช่วงหน้าเนี่ยหมอได้คลิปมา
อะไรคะ คลิปอะไร
มีคุณ พีรพันธ์ออกมาอุ๊ยนานๆจะเจอแกทีนะเจอหน้าแกที ออกมาบอกว่าเนี่ยไอ้เรื่อง solar rooftop เนี่ย
อืม
ไม่ใช่ความผิดคุณยิ่งลักษณ์นะ
อืม
เออมันเหตุเกิดจากอะไรเกิดจากข้าราชการไม่ใช่คุณยิ่งลักษณ์อุ๊ยคุณพีรพันธ์ออกมารับรองให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะอยากฟังกันต่อต้องไปเจอกันช่วงหน้าค่ะ
อืม